ขวานฟ้าหรือทองดำนั้นเป็นชื่อของแร่ชนิดหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวหากเหล็กไหลจะเป็นของกันมีดกันปืนกันภัยได้จริงขวานฟ้าก็จะเป็นเช่นเดียวกันเหล็กไหลจะพบตามในถ้ำลึกแต่ขวานฟ้าจะพบบนภูเขาสูงหรือไม่ก็แผ่นดินที่สูงสูงตำนานที่มาของขวานฟ้านั้นผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่ามีดินแดนลับแลอยู่ดินแดนหนึ่งซึ่งแยกออกจากดินแดนอื่นๆเป็นดินแดนต้องห้ามคนในนั้นจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนเมืองนะโมนะมัดเพราะจะพูดคำว่านะโมนะมัดนำหน้าก่อนเสมอ บางครั้งก็มีการออกมายังภพของเรามาจับจ่ายใช้สอยต่างๆแต่จะไม่บ่อยนักคนเมืองนี้จะไม่ค่อยออกมาถ้าไม่จำเป็นเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยเข้าไปเพราะเหตุสนิทสนมกับคนเมืองนี้เพราะความคุ้นเคยเวลาเขาออกมาเขาจะให้ท่านพาไปซื้อข้าวของต่างๆท่านอาจารย์ได้ไปเห็นบ้านเมืองในนั้นท่านได้เล่าว่าเป็นบ้านเมืองแบบโบราณแต่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือใช้สอยเช่นเครื่องจักรต่างๆบ้างเหมือนกันพอถึงงานประจำปีทุกบ้านจะทำขวานให้เท่ากับจำนวนคนในบ้านของตนบ้านไหนฐานะดีก็จะทำมาจากโลหะต่างๆบางบ้านทำจากหินทำจากไม้ทำจากดินก็มีแล้วจะเอาไปรวมกันบูชาเจดีย์ที่ลานบูชาทำเช่นนี้ทุกๆปีและในคืนฉลองเสร็จทุกคนต่างกลับบ้านกันหมดคืนนั้นจะมีฟ้าผ่ามาที่เจดีย์และขวานต่างๆที่กองบูชานั้นก็จะหายไปหมดคนในเมืองเล่าให้อาจารย์ท่านนั้นฟังอีกว่าเทพรามสูรมาเอาขวานไปเพื่อจะได้ใช้ขว้างเป็นสายฟ้าตลอดปีนี้พอครบปีชาวบ้านก็จะทำขวานมาบูชาไว้ใหม่เป็นเช่นนี้ทุกๆปีชาวเอเชียบางประเทศเช่นประเทศอินเดียประเทศจีนประเทศในแหลมอินโดจีนรวมทั้งคนไทยมีความเชื่อกันว่าเมื่อใดที่ฝนตกฟ้าคะนองฟ้าแลบเป็นประกายตามด้วยเสียงฟ้าร้องสะเทือนไปทั้งแผ่นดินและบางครั้งฟ้าก็ผ่าลงมาดังสนั่นหวั่นไหวถูกอะไรก็พังพินาศไม่เป็นจุนไม่ว่าคนหรือสัตว์โดนฟ้าผ่าก็ตายทันทีปรากฏการณ์ที่กล่าวมานี้เชื่อกันว่าเกิดจากอำนาจแก้ววิเศษของนางฟ้าที่ชื่อว่าเมขลาและขวานวิเศษของเทพรามสูรตามตำนานเทพรามสูรใช้ขวานฟ้าฟาดฟันเพื่อให้เกิดสายฟ้าแล้วนั้นหากขวานเล่มใดใช้งานบ่อยครั้งแล้วก็จะเกิดการบิ่นเมื่อบิ่นมากๆเทพรามสูรก็จะทิ้งขวานฟ้าเล่มนั้นโดยทิ้งลงมาพร้อมสายฟ้าที่ฟาดลงมาจึงจะเปลี่ยนไปใช้เล่มใหม่ที่ได้มาจากเมืองนะโมนะมัดแทนขวานฟ้าโดยมากจะมีรอยบิ่นทุกอันขวานฟ้าที่สมบูรณ์นั้นไม่เคยมีในตำนานขวานฟ้า จัดเป็นของกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่มีพลานุภาพมากถึงขนาดบางอันสามารถตัดเหล็กไหลได้เลยก็มี ขวานฟ้าที่ได้ผ่านการใช้งานในพิธีกรรมตัดเหล็กไหลมาแล้วนั้นจะสีซีดลงจนเป็นสีเทาเนื่องจากเดิมขวานฟ้าจะมีสีดำแต่เนื่องจากได้ใช้พลานุภาพกำลังสูงสุดไปหมดแล้วจึงทำให้กลายเป็นสีเทาจึงได้ปลดระวางไม่ได้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมอีกนักมวยคาดเชือกในสมัยโบราณถือกันว่าเป็นเครื่องคาดเครื่องรางของขลังมักจะใส่ไว้ในซองมือระหว่างพันหมัดด้วยด้ายดิบก่อนการชกมวยทุกครั้งเสมอ นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือรักษาโรคกดที่บวมและบดเป็นยาเชื่อกันว่าหากนำขวานฟ้าไว้ในยุ้งข้าวข้าวจะไม่พร่องวางขวานฟ้าไว้ที่ลานตากข้าวเปลือกไก่ป่าจะไม่เข้ามาจิกกินหรือสามารถใช้แช่น้ำทำน้ำมนต์รักษาโรคได้หลายอย่างนอกจากนี้ในบ่อนไก่บางแห่งยังใช้ขวานฟ้าบดยาเพื่อใช้รักษาตาไก่ที่แตกเป็นแผลได้อีกด้วยขวานฟ้าพบเห็นอยู่ทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทยมีหลายขนาดแยกออกได้เป็นสองชนิดคือขวานหินและขวานเหล็กตามความเชื่อบริเวณที่พบขวานฟ้านั้นมักจะพบอยู่ในบริเวณที่ฟ้าผ่าลงมาซึ่งก็ดูไม่ยากเพราะหลุมค่อนข้างลึกและที่ก้นหลุมนั่นเองจะปรากฏแร่ชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับขวานเมื่อการเวลาผ่านไปเป็นเวลานานหลายร้อยปีได้กลั่นตัวขวานฟ้าชิ้นนั้นให้มีสีดำเป็นมันเนื้อเนียนละเอียดมากขึ้นและได้ซึมซับดูดพลังจากธรรมชาติของดินธาตุหินแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในบริเวณใกล้เคียงทำให้ปรับเปลี่ยนสีไปตามธรรมชาติสภาพแวดล้อมของธรรมชาตินั้นๆเมื่อมีความกายสิทธิ์ลงมาที่ขวานฟ้าจึงทำให้ขวานฟ้าชิ้นนี้กลายเป็นคดทันทีจึงทำให้มีอานุภาพสูงกว่าขวานฟ้าธรรมดาอีกเท่าตัวปกติถ้าเป็นขวานฟ้าจะมีพลังในตัวเองอยู่แล้วถ้ามีสิ่งกายสิทธิ์มาลงเทพเทวามาลงสถิตหรือมีจิตวิญญาณครองรักษาจะมีพลังเป็นสองเท่าทันทีแต่หายากกว่าขวานฟ้าทั่วไปมากยิ่งมีสีดำพลังทำลายในอาถรรพ์ต่างๆยิ่งมีมากขึ้นในด้านวิทยาศาสตร์นักโบราณทางธรณีวิทยาได้สันนิษฐานว่าโดยที่จริงแล้วขวานฟ้านั้นก็เกิดจากที่มนุษย์ยุคก่อนได้สร้างขวานไว้สำหรับใช้สอยเช่นขวานหินนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะนำเอาไปใช้ประโยชน์เป็นสมัยของมนุษย์ยุคถ้ำขวานหินนี้จึงมักจะพบเจอตามถ้ำต่างๆและบริเวณนั้นก็มักจะมีฟ้าผ่าลงมาบ่อยๆจึงเกิดเป็นขวานฟ้าขึ้นมาส่วนขวานที่เป็นโลหะนั้นจะมีส่วนผสมของสำริดทองแดงหรือทองเหลืองจะมีความเงาแวววาวอยู่ตลอดคนรุ่นหลังโบราณนั้นก็ได้เอาไปฝังไปเก็บไว้ตามต้นไม้ใหญ่ๆ